อ่ะขั้นตอนแรกนะครับ เรารวนเนื้อสัตว์ก่อน
น้ำมันนิดนึงไหมคะอาจารย์
น้ำมันนิดนึงนะครับ รวนครับ รวน รวนให้น้ำน้ำเนื้อสัตว์ออกนะครับ รวนเบาๆ อันนี้ สี่ร้อย กรัมนะครับ รวน เนื้อสัตว์เราหมักกับน้ำมันนะครับ ให้มันนุ่มก่อน
หมักทิ้งไว้นานแค่ไหนคะอาจารย์คะ
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ
เฉพาะกับน้ำมันใช่ไหมคะ
นวดประมาณสิบนาทีครับ เพราะว่าในชีตไม่มีนะครับ ตอนนวดน้ำมัน อันนี้ในขั้นตอนการข้อสอบเป็นข้าวผัด ข้าวคลุกกะปินวดน้ำมันเลยเข้าไปอยู่ในห้องสอบ มันจะได้นุ่ม จริงๆคำว่ารวนนะครับ คือไม่ใส่อะไรเลย กลัวมันติดกระทะก็เลยใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับ
เวลารวนใช้ไฟอ่อนไฟแก่คะ ถ้ามันแห้งไปก็ใส่น้ำซุปนะคะ
อันนี้เป็นการผัดกะเพรานะคะ
อันนี้รวนรวนหมูไว้ก่อนนะคะ
อันนี้ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้เวลาเราไปผัดตามคอต่างๆว่าที่แคบๆเนี้ยอาหารตามสั่งเนี้ยมันจะได้สุกเลยนะครับ อันนี้บ้านนี้เขารสชาติไทยครับ
น้ำมันละหมู
อันนี้เขานวดน้ำมันนะครับ มันจะดูเงาแล้วก็นุ่มขึ้นนะครับ
พอแล้วค่ะ เดี๋ยวลงทีนึงก็สุก
โอเคครับ รวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็
เนี่ยค่ะน้ำมัน ก็ใส่
อ่าบ้านบ้านนี้เขาเอาจัดจ้านจีจ้านเขาก็ใส่นะครับ
จานเพิ่มเพิ่มไฟนะ
เริ่มไปได้
บ้านนี้ก็ใส่ เตรียมตัวจามค่ะ
ถ้าไม่ให้มันจามมากก็ใส่น้ำน้ำน้ำซุปไปนิดนึงนะครับ อันนี้สีสีสีของกะเพรานะครับ จะไม่ออกดำเนาะก็จะออกเหลืองๆนะครับ
เดี๋ยวเรามาดู หน้าตากะเพรา เป็นอย่างไร
เราจะใส่หมูลงไปเลยนะครับ
เอาหมูลงไปแล้วนะคะเอาหมูลงไปแล้ว
ใส่น้ำปลานะครับ ตอนไฟแรงๆเนาะเดือดๆ แล้วก็ซอสนิดนึงนะครับเพื่อเพิ่ม
ตอนนี้เริ่มจามแล้วค่ะ
ก็น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ซอสผัดไปนิดนึงนะครับ อันนี้จะออกสีเป็นเหลืองนะครับ ไม่ออกสีดำๆเนาะ
น่าอร่อย
ใส่พริกไทยนิดนึงได้ไหม
ไม่ใส่เหรอคะ
หลังจากนั้นเร่งไฟแรงนะคะ
การผัดกะเพราค่ะผัดกะเพรา
จางลงเลย
นักเรียนมากมาย
ตอนใส่กะเพราต้องไฟแรงนะคะ
ใส่กะเพราไฟแรงนะคะ น้ำซุปนิดนึง
นี่คือกะเพราเนาะตามที่ตามฉบับที่เขาเป็นกะเพราเนาะ เราก็ไม่เคยเห็นกะเพราแบบนี้เนาะ
เฉพาะแต่ถั่วฝักยาวไม่เคยผัดถั่วฝักยาว
จานพอแล้วมั้ง
กะเพราแท้ๆโอเคปรุงแล้วค่ะ
คุณแม่คุณแม่ คุณลูกทำ
คุณแม่ทำคุณลูกมึนไปหมดเลย
คุณคุณแม่ถึงจะ